สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพวกที่สายบ้านเฮาครับ นี่ผมอยู่ที่บ้านวัดหลวงนะครับ น่า และนี่จะเป็น ป้ายวัดคงกระพันชาตรีนะครับ วัดคงกระพันชาตรีอยู่ทุ่นนะครับ นี่นะครับ คือว่าข้ามมาฝั่งนี่จะเป็นอ่า บ้านหนองเรือคำนะครับทางพุ่นจะเป็นบ้านวัดหลวงนะครับ คนละฝั่งถนนกันเนาะ จะเป็นนี่ เดี๋ยวจะมาหน้าวัดนะครับวันนี้เป็นตลาดน้อยนะครับ ตลาดโครงการ เอส เอ็ม แอล ตลาดชุมชนบ้านหนองเรือคำนะครับ เอาเอามาเมืองมาเมืองมามีอย่างแน่นะโอ้คนเริ่มคึกคักแหละ นี่นะครับ หาหมองจอดก่อน เอาเอา จอดตามสะดวกกันเลย เนาะ เออเลิกโรงเรียนพอดีนะครับมันเป็น คนมีอย่างแน่เนาะมีอย่างขายแน่นะครับ อันนี้เป็นร้าน ลาบ ก้อยขมต้มแซ่บ ก็อันนี้เพิ่นขายเบิดมือนะครับ ผ่านไปผ่านมาเขาก็จะเห็นเออเพิ่นขาย ก้อยขมต้มแซ่บนี่มีไก่ย่าง โอ้มันมีต้มหม้อน้ำน่าจะเป็นข้าวเปียก โจ๊กนะครับ จ้า <laughs> ข้าวเปียกโจ๊กแล้วมึงกับข้าวสุกข้างในนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็บ่ค่อยได้แวะอ่านี่โอ้นี่เป็นร้านหมูสดนะครับใช่หมูสด หมูสดหมูสด โอ้หมูคนสดดี หมูสดหมูสดโอ้หมูสามชั้นสวย มันจะไปย่าง เอาเอาเอาหาเป็นกับข้าวสุกแล้วกันนะครับ อืมมีของหวานมีผัก อันนี้เป็นของหวาน จ้ะ อืมมา ดูก่อนนะครับ ขอชมก่อน
เอาอะไรคะ
จ้าคุณแม่ อ๋อ
ยำผัดเผ็ดปลาดุกต้มจืด
จ้า
แกงเขียวหวานไก่พะโล้ค่ะ
โล โอ้น่ากินน่ากินเอายำถุงหนึ่งครับ
ยำเอายี่สิบหรือสามสิบ
เอายี่สิบครับ
ยี่สิบ
จ้า นี่โอ้ได้หลาย <laughs>
กินหน่อไม้
จ้า
เยอะ
ใช่
ผัดเผ็ดปลาดุกก็ไหมคะ
โอ้รวมผักเอายำนะครับ
อย่างเดียว
จ้า เอายำ
อะไรคะ ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับขอบคุณนะครับอ่านี่โอ้ได้ตั้งหลาย
ไม่เยอะเลยกินหมดไหม ค่ะ
ยี่สิบบาท ในเมืองทางพี่นำ แม่เพิ่นไม่เอี่ยงอ๋อ ขาหมู จ้า มีหลากหลายอย่าง
ค่ะ
จ้า โอ้ของเป็นเสียบ เอาอ้วดอกแคครับ โอ้กับข้าวคงจะแซ่บจะแซ่บ อืมนะครับอืม จ้ะ อืมอืม อ้วดอกแค จากอ้วดอกแคครับอ่า ใส่น้ำกันก็ได้ครับจ้า กันเลย จ้าซ้ำ น้ำ อ๋อมันเป็นยังไงครับ
บาทไหมคะ
จ้า เอา
สิบบาทจ้ะ
เอารวมมิตรถุงหนึ่งนะครับ
เอาอะไรนะคะ
อืม
เอาเลือกเลยค่ะ
กันเนาะ จ้า เอานะครับ รวมมิตรหนึ่งถุง ค่ะจ้า อ่า ต้นหอมสิบบาทนะครับ นี่หัวหอมอยู่บ้านเบิด จ้า มันนี่แหละ มันใหญ่มัดใหญ่ บาท จ้า อืมครับสิบบาท อืมได้หลายอย่าง <coughs> อ่ะเดินทางต่อจะเดินทางต่อ ที่ตลาดบ้านจอมนางนะคะพี่น้องมาซื้อกับข้าวอาหารลาวๆบ้านเฮานะครับพี่น้องโอ้มันจะแซ่บอัวดอกแคจ้านี่อัวดอกแคนะครับ มันจะแซ่บอัวดอกแคอันนี้ นะครับ อันนี้แกงขี้เหล็กใส่หนังทอง อืม
ไปออกต้องสามมือ
จ้า จะแซ่บ
แม่แก้วอยู่นี่
มีหลายอย่างนะครับอันนี้ผัดหน่อไม้ ใส่หมู
ยังพอยายอันนี้หอย
ครับ นะครับ
ทอดสดปาก
อืมมีอ่อมหอยอ่อมหอย โอ้อ่อมหอยถุงหนึ่งนะครับโอ้มีแต่แนวแซ่บอ่อม <laughs> ว่าจะซื้ออย่างหนึ่งมาหลายอย่างนี่ แหนม อันนี้เป็นป่นนะครับป่น ป่นตัวป่นปลา นี่ครับโอ้เป็นแนวเป็นแต่แซ่บ อันนี้จะเป็นอ่อมหอยจ้านี่มาใหม่ๆฮ้อนๆเลยนะครับ อ่อมหอย อ่ะได้มาบ้านจำนางบ้านเฮาก็ได้กินกับข้าวแซ่บๆกับข้าวลาวบ้านเฮานะครับนี่
มาแต่เว้นในมื้อนี้นะ
จ้า
จ้า
อืม ลูกค้ามาหลาย
ไม่ได้หมกทำไมโอ้ปาก
จ้า
หรือว่าติดได้ทำกัน ย่างแต่ละ
จ้า
อันนี้ซุปอย่างนี้
แซ่บๆมีซุปหนังหมู
สามพัน
อืมลูกค้าหลาย
ไม่
จ้าเอาฝากจ่ายทางผู้นำครับของเพิ่น อ้าวโทษอันคือครับผมเนี่ย <laughs> ขอโทษจ้าจ้า ขอบคุณนะครับนี่เราก็ได้หลายแนวไปกินถุงละสามบาทสามบาทอิ่มๆแซ่บๆจ้า เอาคุณแม่สวัสดีจ้าได้อย่างมาคุณแม่
ซื้อผักไปแม่นี่เนาะ
<laughs> ครับนี่แหละนี่แหละ
แม่มาซื้อของหวาน
อ๋อยังว่าอยู่บนถามหาแม่ค้าไปใส่เออผมก็ซื้อแผงตรงนั้นแหละ
ว่า เดี๋ยวแม่เหลียวเบิ่งอยู่เออลูกเขาไปซื้อผักซอย
จ้านะครับมาได้ต้นหอม
จ้า
จ้า อืมนะครับได้ไม่ได้กับข้าวหลายอย่าง <laughs> ไปกัน
แม่เขาสั่งอันนั้น
จ้าอยู่ที่ตลาดบ้านพลบกนะครับพี่น้องเราไปเรามากะ บ่ได้ไปใส่ไก่ก็มารอใกล้ๆนะครับที่ตลาดบ้านพลบกนะครับ อ่าเป็นตลาดแรงเนาะแล้วก็มาหาเลาะเมืองเอียง หาแนวไปกินนะครับพี่น้องกับข้าวถุงละสามบาท อันนั้นอันนี้นะครับอืม แต่ว่ามื้อนี้ของบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ นี่นะครับ อืม อืมจ้ะ อืม อืม <laughs> เออแต่ว่ามื้อนี้ของบ่ค่อยหลายนะครับก็แล้วแต่มื้อเนาะ เพราะมื้อนี้จะมีของถมข้างในเมืองวันจันทร์นะครับ อ่า <laughs> มีปลาสดๆครับ ปลาไหลปลาไหล อ๋อ <laughs> เออ <laughs> อ๋อหามุมผัก สวัสดีจ้า จ้า ของบ่ค่อยหลายเนาะมันไอ มีของถมบ่ครับก็เลยเงียบบ่ อืม อยากได้ อะไรดีกะเพรา กะหล่ำ อืมแล้วผักเป็นสดดี ผักกาดขาวจ้ะ อืมหัวหนึ่ง จ้า อ่าแนวไป จ้า เดี๋ยวนะครับ อ๋อมัดเท่าไหร่ครับสิบบาทหรือห้าบาท <laughs> อืม จ้ะ เอออืม อืมอืม เห็ดคุณยายนะครับเห็ด ขีดละสิบบาทเนาะโอ้สองขีดสามบาทได้ตั้งหลาย นี่ จ้า นี่นะครับ อ้าวงามๆไป จ้า ขนมขนมตาลนะครับเป็นแต่แซ่บขนมตาล ขนมตาลนี่ เออ น่ะบักฮุง สะออนบักฮุงบักอือ นี่ แต่ว่าน้องสงสัย น้องชายสงสัยกระบอง
กระบองครับมัน
เออ
เคยเห็น
นึกว่าเขาเออทำไมนึกว่าข้าวต้มมัดเหรอ กระบองกระบองอ๋อเขารับมาบ่ครับแม่ อ๋ออาคารเท่าไหร่ครับนี่กระบอง
อันละอันสิบห้าบาท
อันละสิบห้าบาทอ๋อ
เขาไปก่อยังไงครับเอาใส่เตาแล้วก็จุดเหรอ
มันเป็นเชื้อเพลิงน่ะ
เอาใส่เต้าใส่นี่นิดเชื้อเพลิงใส่
เออมันเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อก็ใส่นิดเดียวพอ
เออ
ใช่เออ นี่แหละนี่แหละจะมีหาหายากนะ
เหรอ
บ่ค่อยไม่ค่อยมีขายนะแต่ก่อนหลายอยู่กระบองเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขาย ยังว่าอยู่เออประเทศอัน
มีแต่ยายนี่แหละขาย
จ้า
ยายทำเองเหรอ
ไม่เขาทำ
อ๋อเขาทำมา
อ่าเขาทำมาเราไม่แพงเออสิบห้าบาทว่าจะได้ไม่ต้องไปหาฟืนหาอะไรไงก็เอาอันนี้แหละ
เออดี
มันเป็นเชื้อเพลิงเลยเนี่ยดีเลยกระบองเนี่ยกระบอง
เคยเห็นครั้งแรก
อ่า
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
นี่แหละ นี่นี่นี่อันนี้แหละ <laughs> จ้า แล้วก็มีของชำเล็กๆนะครับมื่อนี้ก็ เอาพอได้เห็นไทยบ้านเดียวกันเพิ่นหลายคนเพิ่นกระถามเมืองนะครับขั้นมาทายทางนี้ก็โอ้ดีใจได้มาเห็น นะครับว่า เพราะว่าหลายคนกับเป็นไทยบ้านทางนี้เพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่นได้เห็น นี่แต่ว่ามื้อนี้มันวันจันทร์นะมันมีตลาดใหญ่ในเมืองนะครับอยู่นี่ก็เลยบ่คึกคักปานใดเนาะ อ่านะครับ ที่ตลาดพลบกนะครับก็เลยเราไปเรามานี่ก็ได้ได้ได้ผักนะครับคือว่าพากันว้าย <laughs> เอาเอาเอา เออ อ่า อืม
ว่าจะวิ่งจะวิ่ง ไปทิ้ง
โอ้ย คนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วเนาะนะครับเพราะว่าเลิกงานแล้วงานจากเวียกจากในเมืองหรือว่าแล้วงานจากนาแล้วก็มากันนะครับมาซื้อของ ไปละไปละ กินละ ครับ <laughs>